โรงเรียนบ้านหนองเทา ตั้งอยู่ที่ 160 หมู่ 1 บ้านหนองเทา ตำบลหนองเทา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 โรงเรียนบ้านหนองเทา บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการจักรเดชาเรียมแสน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 17 คน และนักเรียน 243 คน อัตลักษณ์โรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์ของโรงเรียนบ้านหนองเทา มีดังนี้ 1. ซื่อสัตย์สุจริต 2. มีวินัย 3. จิตอาสา 4. มีความพอเพียง ก่อนที่โรงเรียนจะได้เข้าร่วมโรงเรียนคุณธรรมมูลนิธิยุวพัฒน์ โรงเรียนมีปัญหาที่เกิดขึ้นมากมาย ซึ่งจากการสังเกตพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียน พบว่าปัญหามาจากนักเรียนติดเกม และส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ดังนี้ เรื่องที่ 1 ความซื่อสัตย์สุจริต เด็กนักเรียนของเราไม่มีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ต่อเวลา ต่อการงาน ต่อหน้าที่ ต่อบุคคลอื่น และมีพฤติกรรมการโกหก การคดโกง หรือการลักขโมย เรื่องที่ 2 มีวินัย เด็กนักเรียนของเราไม่ค่อยมีระเบียบวินัยในเรื่องของการเข้าแถว การแต่งกาย การพูดคำหยาบ และการทำความเคารพ เรื่องที่ 3 จิตอาสา เด็กนักเรียนของเราไม่มีความเสียสละ ความร่วมมือ ร่วมใจ ในการลงพื้นที่ทำความสะอาด บริเวณเขตพื้นที่รับผิดชอบ รวมไปถึงในห้องเรียนและห้องน้ำ เรื่องที่ 4 ความพอเพียง เด็กนักเรียนของเราจะไม่ปิดน้ำปิดไฟเมื่อใช้เสร็จแล้ว ทำให้ค่าสาธารณูปโภคของโรงเรียนเราเพิ่มขึ้น หลังจากที่โรงเรียนบ้านหนองเทาได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมมูลนิธิยุวพัฒน์ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของนักเรียนดังนี้
สามคุณธรรมนำไทยนำประเทศไปสู่วันพรุ่งนี้ ท่องเอาไว้ในใจทุกนาทีซื่อสัตย์สามัคคี มีวินัย ซื่อสัตย์คือความซื่อตรง ไม่คดไม่โกง ไม่ว่าทางใด มุ่งมั่นทำด้วยความจริงใจ ไม่อคติกับใคร ไม่หลอกลวงกัน สามัคคีคือยอมรับความแตกต่าง มุ่งสู่หนทางสมานฉันท์ร่วมด้วยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ให้ทุกทุกงานสำเร็จได้ด้วยดี เยาวชนทุกคนรวมพลัง เราคือความหวังของแผ่นดินนี้ คิดดีสำนึกดีทำดี คิดดีสำนึกดีทำดี ประเทศไทยจะมีแต่พัฒนา
ด้านที่ 1 ด้านความซื่อสัตย์ ปีนี้โรงเรียนบ้านหนองเทามุ่งเน้นไปที่ความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ต่อเวลา ต่อการงาน ไม่โกหก ไม่คดโกง หรือการลักขโมย ด้านที่ 2 ด้านมีวินัย ปีนี้โรงเรียนบ้านหนองเทามุ่งเน้นไปที่เรื่องของด้านระเบียบวินัย คือการเดินให้เป็นระเบียบ การไม่พูดคำหยาบ การแต่งกาย และการทำความเคารพ ด้านที่ 3 ด้านจิตอาสา ปีนี้โรงเรียนบ้านหนองเทามุ่งเน้นไปให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ คือการให้นักเรียนลงมาทำเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ รวมไปถึงในห้องเรียนและห้องน้ำ ให้มีความเสียสละ ความร่วมมือร่วมใจ ในการทำความสะอาด และรวมไปถึงเรื่องของการเรียน ด้านที่ 4 ด้านความพอเพียง ปีนี้โรงเรียนบ้านหนองเทามุ่งเน้นไปเรื่องการประหยัดน้ำ การประหยัดไฟ การออม และการทำเศรษฐกิจพอเพียง นี่ก็คือการพัฒนาโรงเรียนบ้านหนองเทาหลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมมูลนิธิยุวพัฒน์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนขอสัญญาว่าจะพัฒนาโรงเรียนให้ดีกว่านี้และดีตลอดไป สวัสดีครับ